ต่ออีกหนึ่งคดีใหญ่นะครับเป็นคดีของคุณครูจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรนะเมื่อวานนี้ก็มีการไต่สวนพยานในฝั่งของผู้ร้องก็คือฝั่งของคุณครูจอมทรัพย์ไปแล้วนะฮะมีพยานมา 11 ปาก วันนี้ไต่สวนเพิ่มเติมฮะครูจอมทรัพย์ก็มาที่ศาลจังหวัดนครพนมนะครับโดยจะมีการไต่สวนพยานในฝั่งของผู้ร้องอีก 3 ปาก ก็มีพยานชื่อที่น่าสนใจก็คือคุณทัศนีหานพยัคฆ์ กับคุณทองเรศวงศรีชาสองคนนี้ครับเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ในวันที่เกิดเหตุนะครับโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณสัก 9 โมงคุณครูจอมทรัพย์ครับมาถึงที่ศาลพร้อมกับทนายความก็หยุดให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบอกว่าเรื่องนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของทนายความนะครับในการต่อสู้คดีครับ
อันนี้ขอให้เป็นเรื่องของทนายนะคะ
เมื่อคืนเป็นไงคะครูนอนหลับสบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
ขอถามทางด้านทนายความอะครับพี่ครับ อีก3ปากที่เหลือนี่เรามีความมั่นใจแค่ไหนครับในเช้าวันนี้ครับ
ครับ ขอให้รอดูในห้องพิจารณานะครับ
ครับ
กับช่วงเช้าวันนี้ก็เหลือพยานของฝั่งครูจอมทรัพย์3ปากนะครับ ปากแรกก็คือนายทักษิณไขศรีดาคือเป็นเจ้าของบ้านและเป็นเจ้าของรั้วลวดหนามที่ครูจอมทรัพย์บอกว่ารถยนต์ที่เป็นรอยขูดขีดเนี่ยไปเฉี่ยวชนกับบริเวณรั้วลวดหนามทำให้เกิดรอยนะครับ คนที่2ก็คือนางทัศนีหานพยัคฆ์คนที่3คือนางทองเรศวงศรีชาสองคนหลังนี้เป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ซ้อนกันไปเจอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วยืนยันว่าคนที่ขับรถที่ก่อเหตุเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง หลังจากนั้นจะเป็นการสืบพยานฝ่ายผู้ถูกร้องบ้างโดยมีบัญชีพยานเป็นตำรวจ4นายพลเรือน10นายมีวัตถุพยานอื่นๆรวม42รายการศาลเริ่มนั่งบัลลังก์เพื่อสืบพยานตั้งแต่ 10 นาฬิกาที่ผ่านมาครับ
โดยส่วนของการเบิกความกับศาลจังหวัดนครพนมเมื่อวานที่ผ่านมานะฮะใช้เวลา 9 ชั่วโมงนะครับก็ทนายความของครูจอมทรัพย์ก็นำพยานมา 9 ปากฮะเมื่อวานนี้ขึ้นเบิกความเพียง 6 ปาก ส่วนกรณีของนายศักดิ์วาปีซึ่งเมื่อวานเดินทางมาด้วยแต่ว่าไม่ได้เข้าร่วมสืบพยานเนื่องจากไม่มีชื่อนะฮะในบัญชีของพยานฝั่งของผู้ร้อง ในวันนี้ครับถ้าจะมีการนำนายศัพท์ขึ้นพยานหรือไม่นะฮะทางทีมทนายความบอกว่าอาจจะต้องมีการ ประชุมกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าทีมทนายความเนี่ยเชื่อว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์น่าจะเพียงพอแล้วส่วนช่วงท้ายของการพิจารณาเมื่อวานนี้นะครับทางพยานในฝั่งผู้ร้องเนี่ยอยากจะให้ศาลลงมา เดินเผชิญสืบนะฮะคือมาตรวจสอบที่รถคันดังกล่าวที่เป็นประเด็นกันอยู่คือเอามาจอดเอาไว้ที่บริเวณหน้าศาลนะฮะแต่ว่าศาลเองปฏิเสธครับที่จะลงมาเดินเผชิญสืบนะฮะเนื่องจากศาลให้เหตุผลบอกว่าไม่มีความเชี่ยวชาญ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องของรถยนต์คงต้องให้ผู้เชี่ยวชาญลงมาตรวจสอบนะครับแล้วเดี๋ยวจากนั้นก็จะมีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนเนี่ยทราบกันต่อไป